เอฟกับตากมากองนี้เป็นตรงไรว่าจะนี่กรามกโซนมาแต่บ้านเรา แต่ตากนี่มากจริงๆเอฟนี่มากจริงๆตอนเย็นก่อนเรานอนเราต้องหาไม้ผูกมาล้อมเราไว้รอบแล้วถึงกอไฟไว้รอบถึงเราเข้านอนในว่างกองไฟ ขณะเรานอนในว่างกองไฟแล้วคืนไม่มีได้นอนที่มันตกกลางในตรงกลางกองไฟตรงนั้นมันครบเราทั้งเอฟทั้งตาก กูหนังจีแต่ตากจีแต่เอฟลุง ไอ้ตากันชี้เลยแต่ว่าเอฟเป็นก็ห้ามชี้ ให้มก ใจเอฟมึงอ่ะ ไม่ใช่เอฟกูไม่แต่ว่า คนใจนี่ก็ห้ามชี้เอฟ ก็ไอ้มกเอฟ เอฟมึงอ่ะไม่ใช่เอฟกู ไม่ใช่เอฟมึงไอ้น้ำกูจีเอฟ คือตากันมึงชี้เลยแต่ว่าเอฟเป็นมึงมกตา คนใจนี่ก็ห้ามจีเอฟ อีตายโอ้กันมาเออจริง มกเอฟ นี่วันแต่งงานผมคิดว่ามันใกล้กันมาเต็มทีแล้วนะไม่จับเลยครับเราจำวันคืนเดือนปีไม่รู้แต่เร็วนี่ แต่ผมคาดก็ได้ว่าน่าจะใกล้วันแต่งงานก็เร็วเลย ถึงว่าพ้นมาเร็วก็ไม่รู้แล้วจะทำยังไงรู้ว่าวัดเราอยู่ทางไหนอ่ะโน่นนี่ไม่ทราบ <coughs> ไม่เจอวัดอาจารย์นี่มันกลับไม่ได้หรอกครับ ถ้าเรากลับไม่ถูกด้วยครับทำเรื่อยโลละจึงว่าวัดอยู่ทางไหน ถึงว่าวันนี้กูเลยยามใหม่ๆเอา มึงเลยได้ยามใหม่ๆเลยได้ <coughs> มึงเล่นไม่ใช่ต้นไม้ก็ลังมึงไม้นอกนอนนั่นไปนะ ไปคำก็เจ็บกูเลยรูดมาปลายเลยเล่นมากูย่าเลี้ยวเลยลังแต่เลี้ยวเลยลังกูจะถ่ายพิษ ลงนี่กู พลาดมาก็ไม่เชี่ยว เอามาเร็วจริง มาเอามาเร็วตั้งลงเร็วแย่ก็เป็นกู แยกแล้ว ทีนี้แยกแล้วนับเลยที่กี่กู1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 กู18 ใบ วัดอยู่ทางไหนไม่รู้ เจ็ดเมนว่ามึงเลยยากไปไหมแล้วกูเลยเรียกว่า9 กู18 ใบโตไม้หรอ9 กู18 ใบเอ็นตุกแต่ว่าวัดแล้วกูทำไม่รู้อ่ะ เย็ดเมนแต่ไม่ใจกูไปรูดน้ำมาเดี๋ยว ลงกูทำแล้วเวนนี่ <coughs> อันถ้ามึงว่าไปทางโน้นไปแต่ก่อนตัวเองเจ๊งใครจะรุ่นก็ไปได้ที่ติดมากี่เล่มกับกูรุ่นเนี่ยออกเดินทางต่อไปฮะ มามีปภรรยารับไปแล้วไปเจจะซื้อมาเอามาได้รู้ว่าอยู่ไหน นำหนุ่ยเต็มแบบแคบกาดูแลไร สืบได้อะไรไปเลยที่มาที่นั่นยาวา มาวันนั้นจะข้อระดับพันธนายยักษ์ มายำรอปักอยู่ที่ปรองในนงนะ ปีเดือนนินคือนามราพนาเห็นผู้ใดใครมาที่ปาไร ปังปัง วิ่งมากว้างคนทางไว้ แต่เจ้ากว่าใจไม่รู้จัดว่าสัตว์ไร เต็งไว้มานี้เร็วหน่อย ช่วยดูกันหน้าเราเดี๋ยวว่าสัตว์อะไร สงสัยว่าไอ้นั่นก็อะไรอะโจงกับ โจงเหรอกับ โจงเป็นยังไงปีแต่จางกับ วันปีแต่จางมันยั่งโจงสัตว์ตะบอก แต่เรียกว่าจางก็คือโจง ตัวอย่างนี้มันโจงเหรอกับโจงกับโจงโจง แต่ว่าผมว่าไม่ใจโจงกับนุ้ยว่าอะไรผมว่าน่าจะเป็นไอ้นู่กับอะไร ไดโดดเราอ๋อ สัตว์ล้านปีกับ ยังอยู่ภาคใต้ ประเทศไทยยังไดโดดเรา แล้วหรือมาไม่เดี๋ยวก็ปอบโกงกระดูกแต่ก้อนแขนมึงในอ่านหนังสือพิมพ์มาเขาก็ใต้รูปมามึงเห็นไหม ไอ้นู่นมันอีสานไอ้นี่มันภาคใต้ภาคใต้ก็มีไดโดดเรา อยู่ไหนไดโดดเราภาคใต้ กระบี่ อยู่ตรงไหน <coughs> ที่โรงไกวกว่าเล็กน้อยเดี๋ยวนี้ที่ตรงนั้นเนี่ยก็บอกว่าแต่เด็กไดโดดเราอยู่ ที่โรงไกวกว่าเล็กน้อย ก็บอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันมีไม้อยู่จะนิดหนึ่ง แต่ไดโดดเราชอบกินใบ ก็นี่ไดโดดเราก่อนกินใบไม้มันโคใบไม้ฮักเลยมันกินใบไม้เม็ดเลยมันเหยียบไม้นั่นได้ที่จะจมดินไปกลับมาเป็นต้านเล็กน้อยที่ชายเกลืองก็กำเนิดกว่าเล็กน้อยเดี๋ยวนี้ อันเลยไม้แต่ไดโดดเราชอบกินใบ <coughs> ก็นี่เมื่อไดโดดเรากินใบไม้บริเวณนั้นหมดแล้วมันไม่รวยกินไรก็ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรอินเดียไปอยู่ในแอฟริกา ใกล้หลายมึงกวางคุณนึกว่าหน้าปนันอ๋ออย่าที่แม่ม สวัสดีฮะ โจงนี่พูดได้เหรอไม่ใช่โจงเลยครับอะไรโจงแล้ว ไม่ใช่ไดโดดเราแล้ว ประธานโทษจะเป็นอะไรฮะนางยักษ์ค่ะโอ้นางยักษ์ นางยักษ์ที่มาพูดจาปราศัยได้เหมือนคนเลยนะที่นะครับอันนั้นกับมนุษย์ประเภทที่ต้องโรเบไดเบร ประเภทที่หนึ่งบันเบือประเภทที่หนึ่งว่ากูมันต้องจิ้นต้องรักเนี่ย ประเภทที่ร่องนางยักษ์แต่ประเภทที่สามกับมึงอะไรคนตอนงัวตอนนึง แล้วมึงเดี๋ยวคนตอนนึงมาตอนนึงแต่ความไกลคนกูมากว่ามึงแล้ว สวัสดีนะแม่นางยักษ์สวัสดีค่ะ หนุ่มชื่ออะไรล่ะคะ สินเรืองศักดิ์ครับ ผมเป็นทายาทแห่งราชธานีโพสารพ่อเสด็จพ่อเทพทวนทองไม่12ราศีเรื่องราวมันเป็นงั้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 นโอ้เหรอคะดิฉันน่ะผีเสื้อนินค่ะ พระองค์สืบวัดเพื่อจะพานิมนต์ท่านอาจารย์เป็นในวันแต่งงานพระองค์เหรอคะใช่ คนหลังชื่ออะไรล่ะคะ <coughs> เถงกับ <coughs> คนโน้น คนโน้นชื่ออะไรล่ะคะ เธอไม่บอกมันหรอ มันตามใครเหรอ มันตามมึงกันเนี่ย กูนี่คนโน้นเหรอ มันตามบาทากาว่าคนโน้นชื่ออะไรล่ะคะไม่ถึงมึงเลยฮะคนโน้นนั้นกูนี่คนโน้น เจอโน่นโน่นคนโน้น พระสินเรืองศักดิ์ค่ะ มีอะไรเหรอนางยักษ์ เจอกันแล้วไม่ต้องไปนิมนต์ใครแล้ว เสียเวลา โอ้ ค่ำคือ พี่ไปแต่งงานฉันดีกว่าแต่งงานฉันทำไมต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ไม่ต้องสวมมงคลแขวน <coughs> ไม่ต้องสวมพวงมาลัยไม่ต้องเจิมหน้าผาก เราแต่งกันแบบอัตโนมัติ แต่งเรือกับแบบอัตโนมัติผู้หญิงชอบผู้ชายชอบปี้กันเลย แต่งกลายบ้วยหน่อยก็ ไม่รู้กลายบ้วยเราหรือโบรู้ไม่เห็นบทหน้าแต่นกบุคคลปรับต้องถึงคนดัดจิกกันทำกลางหน้า อันก็แต่งงานกันเลย แต่เล่นขึ้นหน้าเบื่อในเป็นจับเบ้าเลย แต่กูหน้ารุ่งเดี๋ยวลากลิงอยู่บ่อย โบรู้เว้นว่าแต่เงินเดือนทิพย์เย็นแม่เดือนรามนี่กูเว้นติดกันอยู่ที่อนามัยโกงเด็กเจ้า เด็กป่ามาไปห้ามกูห้ามมาเงาเจ้ากัน เจ้ายังไงดีอะเนี่ยไง คือเราตัวเล็กแต่มัดเลยไม่น้ำจำเรารู้มันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเอาวาดล้อมวาดล้อมไง <coughs> คือจนข้าพูดไอ้น้องน้องพี่เสื้อพี่รักเธอเลิกเกินพี่ต้องการเจ้าเธอทำไมอ่ะมันไม่ใช่จริงกว่าไงรอด แต่ตอนนี้พี่รอเลิกเกินเรื่องก็เนี่ยเดินหน้าตั้งตัวไปข้อตัวอาบน้ำมีความน้ำไม่รอแล้วก็มากอดปลอดรักกัน มันอนุญาตเล่นเลย วิ่งหนีกับบัวเราก็เล่นตาม ไปพบกันโน่นเลยกับข้อตรงปะ เล่นขึ้นเขาว่ามันแค่เอวเลยเล่นลงนี่ ยวนเล่กับพบกันยวนเล่ บอกว่ารักเลยวิ่งหนีนะครับ พระข้ามาวันนี้นะนางอยากฉันจะรักมันแต่แน่นักนะ แต่จะก็ไปร่องประกงกาปะใบกายามาพูดจาด้วยกัน ปิยากอดปลอดรักปีเรือ พี่จะกอดปลอดรักกันเธอนั่งตักปีกอดกินีจูบจับ และพี่จะกอดรับควัน ผีเสื้อพี่ตัดสินใจแล้วนะกลับไปแต่งงานแบบอัตโนมัติกับเธอ จริงเหรอคะจริงจ้ะ แต่ว่าตอนนี้พี่ร้อนเหลือเกินเลยที่รัก เพื่อใครพี่เหนียวเดินหน้าทั้งตัวที่กอดเพราะรักกันตอนนี้ก็เหม็นขี้เต่าแย่พี่ขอตัวอาบน้ำก่อนนะน้องนะอาบน้ำหายร้อนก็กลับมากอดเพราะรักกันนะจ๊ะก็ได้ค่ะ แต่ว่าก่อนไปอาบน้ำเพื่อเป็นสักขีพยานแห่งความรักกรุณาจูบน้องก่อนสักครั้งที่ครับคุณพี่ เจ้าจมูกไปตั้งตรงไหนเลย
ใช่จูบจ้ะ นึกว่าเมานักเลยจนคนโดดสิ แม่มจูบนางยักษ์นึกว่าชนคนโดด ไม่นางยักษ์นางได้กระจูบมันจะดีว่าปลัดได้เอาหน้าลงลุยเลย นึกว่าดีว่ารำวง รำวงถ้าได้เสียเบียร์นี่ แล้วเรื่อยๆพวกไม่วางใจหลักแต่งของเราก็ไม่แน่ ไล่เรื่องกันไล่เรื่อง <coughs> เบียนได้วัดเลยบุญนั่นก็ได้เราแหละ แต่ว่ามีดดู เวลาก้าวพุ่งไกลแล้วมันไม่ว่าเกรงใจฐานดิแล้ว ปลุกไปแล้วใต้อกไปแล้ว
จูบมันนะ
ครับ
เพื่อเป็นสักขีพยานในความรักเราเราเช่นจูบเธอ ฉาบที่เป็ดเนี่ย
มานี้ คนโน้นด้วย ว่าไงนายเท่งแกสินเรื่องศักดิ์แกบอกแกรักฉันจริงๆเหรอครับ แกบอกผมมาแกเที่ยวมา14 จังหวัดแต่กับในภาคใต้ไม่เคยพบคนงามเลยเพิ่งพบตนเนี้ย ฉันงามมากตัวน้ำแต่เพื่อนดารานั่งไทยไม่จะรู้ตนได้คนหนึ่ง งามเหมือนพี่เลยตน งามเหมือนผีงามเหมือนพี่งามเหมือนเปรตงามเหมือนตายโอ้งามเหมือนแจ็คอี้แม่ม งามนักเลงกูไปปราง ฉันงามมากเลยเหรอครับ <coughs> คนตัวดำคนขาวห้าวอยากตายโอ้ คนตัวดำคนขาวงามตอนไหนฮะตอนยิ้มกับมันมามี่กับดาดเลย เม็ดเลยเหรอ เหลือนั่นก้ายาวเยอะกู
ไปไหนมาจะเบี้ยวพวกใครก็เดี๋ยวก่อน ว่าแปลงทางลิกลีนี่นางยักษ์ เต้นจินอย่างซักตะวิ่งไปไกลนักนะ สักสิบเซนเน้นใจเลยไม่ไกลตาแวกป่าลุยลายใจลง เป็นเรื่องสัก ป่าบ ริเวณนี้เป็นบ้านฉันหนีจะไปไหนมันก็ตามจับเธอได้เดี๋ยวนี้ เท่งหน่อย เรายักษ์มันไล่ไปแล้วเร็วหน่อยพวกเราเร็วช่วยด้วย ใครอยู่ในป่าบริเวณนี้ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยเอ๊ะเสียงใครอ่ะ อ๋อชาวยักษ์กำลังขับไล่จำรถคุณคะวิ่งทางนี้ค่ะ ไม่ทันแล้วเหรอคะไม่เป็นไร ยายช่วยด้วยไปข้างหลังก็ปลอดภัย โอ้ยยายไปข้างหลังก็ปลอดภัย ช่วยยายข้างหลังก็ปลอดภัย มองเห็นคนจะมาขวางหน้าเราไว้ มองเห็นคนจะได้ขวางหน้าไว้แล้วตามไว้ยายมันขวางไว้เพื่ออะไร ยายแก ขวางหน้าทำไม เราต้องการจะช่วยเหลือพวกชาวมนุษย์เหล่านี้ช่วยเหลือพวกชาวมนุษย์เหล่านี้เหรอ มึงอย่าลืมนะอีแกว่าพ่อหนุ่มข้างหลังมึงนะผัวกูนะ ประทานโทษค่ะคุณ คุณเป็นผัวมันเหรอคะฉันไม่ได้เป็นผัวหรอกยาย เพียงแต่ว่ามันจะฉันเป็นผัวฉันไม่เอาฉันวิ่งหนีมายายช่วยฉันนะ คุณเป็นใคร ผมนิสิตเนืองศักดิ์ครับยายเป็นรัชทายาทแห่งราชธานีโพธิ์ประสานเรื่องราวมันเป็นอย่างนั้นงั้นงั้นนั้นเข้าใจแล้วค่ะคนหลังแล้วคะ เทิ้งใหญ่ก็นอน โน่นใหญ่ ทุกคนสบายหายห่วงนะคะดิฉันนามสวยค่ะ เป็นลูกศิษย์พระฤาษีมานีที่วัดสัตตาธรรมทุกคนสบายนะ สบายใจได้ปลอดภัยค่ะ ยายนี้เสียงแกหวานเหลือเชื่อครับ ยายนี้ก็มาอย่ามีบาไปแกเกาอยู่ในห้องที่มืดมืดตึงแกเหยียกกูเข้าไป พี่เทง กูสันเอาเนี่ย กูก็เป็นลมตอนนู้นแต่เปิดไฟแล้ว
อาจจะปริมลงไปได้เป็นเหยียดแหม่ไม่กลัวบาป
แต่ไม่จริงอ่ะเนี่ย <coughs> กูสันเอาจริงอ่ะเนี่ย แต่ว่ากูก็มืดเป็ดดันกันพวกเราใจจ่าที่ยกตามรอกตั้งปีเล่นมาพึงคนยิ่งแล้วแกแก๊กแก๊ก อันนี้เรายุดให้เหนื่อยเราได้ ตัวเดียวไปยักลงมือที่ใหญ่เราเล่นต่อ <coughs> ว่างใหญ่นี่ตายไปไล่กดเหลาแล้ว
อันนี้ปักเครื่องไฟปักเครื่องไฟ มึงเป็นใครอะยายแก
กูนี่ชื่อว่ายายงามสวยลูกศิษย์ฤาษีมานีที่วัดสัทธาธรรม กูน่ะนางยักษ์ผีเสื้อ
มึงไม่ส่งพ่อหนุ่มคนนั้นเลยมึงกูมึงตายโหงนะไอ้แก
เรื่องตายโหงนี่เรื่องเล็ก เรื่องขี้ผงเกินไป
มึงแน่แน่สิ มึงสู้กูเหรอ
สู้สิ
ไปปากกองเก่งไม่ใหญ่อยากเหยียบแบนมันกลวยตับไปเดี๋ยวใจ เราแบบเล่นได้หลายสักพักนี้
ถ้ามีตรงมึงคงจะได้แน่จะต้องตายแต่แน่นักนะ พูดมากจะเสียเวลายายจะได้ก็ต่อสู้ทุกฝีมือ มึงไม่ส่งกูยายกูแน่แกไม่ส่งแน่ไม่ส่งมึงเอาเลย จ้องต่อจ้องกระดองแรงก็มารบจ้าจ้ากบแกกันเท่านั้นไว้ นางปีเสื้อดูไม่ได้นี่ไอ้ไปอย่างแต่ใหญ่จ้อมยงจะลงมา เติบปลอดภัยแล้วนะชายใจน้อย เมื่อมาเลยมันนี่ เติบปลอดภัยแล้วนะใจมาเลยนี่ตั้งแต่นี้ต่อไปใจหน่อย สบายใจนักนะ นางยักษ์ล่ะ มันหนีไปได้มันสู้สวยไม่ได้หรอก ยายนี่เก่งมากเก่งมานานแล้วค่ะ ขอบคุณนะครับคุณยาย ถ้าจะกรุณาอย่าเรียกยายได้ไหมคะ เรียกไงอ่ะเรียกแม่เหรอไม่ค่ะ
เรียกยาย
ไม่ค่ะ
ป้า
ไม่เอาค่ะ
น้าเจ้า
ไม่เอาค่ะ
คุณอา
ไม่ค่ะ
น้องช่วย
ไม่รู้ค่ะ
เลยยังโลเลียนนะ แล้วกูมือเราก็ไปทำไมนี่ก็พูดถึงคนแก่บาเด็ก แล้วมากจริงคนแก่บาเด็กทำไมนี่ <coughs> ไอ้แก่ใจกับบาเด็กยิ่งไอ้แก่ยิ่งกับบาเด็กใจ ไอ้แก่ใจบาเด็กยิ่งก็พอทำเนา ไอ้แก่ยิ่งบาเด็กใจเลยเหยียดผมมันน่ากว้างไอ้คนพ่อหมอ อันก็อยากว่าพูดเข้าข้างตัวเองมาเข้าข้างตัวเองไหม ถ้าว่าคนใจแก่ๆกวงเด็กเจ้าถ้าว่าเล่มเป็นราศี ถ้าว่าคนยิ่งแก่ๆกวงเด็กเบาเหลือหน้ากว้างไว้ต่างโกแล้วที่คนเรียนนั้น อันก็อยากว่าพูดเข้าข้างตัวเอง แต่มาทิ้งคนแก่บาเด็กสมัยนี้วะ แล้วก็ตามบ้านตามป้าดงป่งไพรก็ยังเป็นอย่างนี้ไว้ไอ้ไรไอ้คาราโอเกะไรก็ว้า หลังคนแก่ตาเลยนั่งซื้อเม็ดเลยไปร้องเพลงเปรตจะไม่ใหญ่โต๊ะดิ ตื้อชัวแล้วเมื่อไหร่ว่างซ้ำตัวไปตั้งกาบชัวอยู่แล้ว ใจรองโต๊ะจังว่าคนอ่านไม่ทันก็ได้สักคำมาพอแล้ว เดี๋ยวบาเด็กอยู่ตามห้องงาน แต่พวกเด็กกับเด็กก็แกว่าปูมเหล่ากันเชิญนั่งนะครับคุณพี่ แกแก ทำให้คนแก่หลงตัวเอง ขอบคุณมากนะยายนะค่ะ เพราะอยากจะสัมมนาคุณยายอะนะ แต่เสียดายผมจากเมืองมานานแล้วเงินทองติดตัวอะไรผมไม่มีถ้ายายอยากกับผมสัมมนาคุณยายแล้วก็ ยายพาผมกลับไปส่งที่โพธิ์ประสานนะยาย ถึงโพธิ์ประสานยายอยากได้อะไรในโลกนี้นอกจากดาวเดือนตะวัน